ไปดูตรงนู้น
โอ้ย น้ำมะพร้าวเหรอ ว้าว
พี่หลบมานี่
อะ อยากไปโน่น
เดี๋ยวลูกมะพร้าวมา
เว้ย
ลุงบุญเดี๋ยวลุงบุญเอามะพร้าวให้กิน
โอ้ย ต้นไม้ที่นี่มีแต่รอบสวยๆ
เอาไปชมสวนสิ พาชมสวนสิคะ
มีรังมดไหมเนี่ยโอ้โอ้
มีนิดหน่อย
เพราะว่า อะไร
ไปดูตรงนั้น เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวอีพาออกไปเดินองค์ปฐม ให้ร่มกว่านี้หน่อย สัก4 โมง 5 โมงก่อน
โอ้
โอเคไหมคะ เดี๋ยวไปเดินเล่นค่ะ
ค่ะ
นี่ป่ะ นี่ต้นอะไรไอพิวรู้อยู่
บ๊ายบาย ต้นอะไรต้นกล้วยอะสิ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รู้จักต้นกล้วย
เอ๊ะบ๊ายบาย
นี่แอปเปิลนะพี่
ไหนอะ
เนี่ยแอปเปิลป่า
ต้นเหรอ
ต้นเขาสูงมากเลยเห็นไหม
ไปถึงนู่นเลยเหรอ
<laughs> นู่น
แล้วกล้วยเหมือนกัน กล้วยเหมือนกัน
โอ้ยพี่ยังสูงกว่าต้นกล้วยนี้อีกเลยอ่ะ <laughs>
อันนี้ก็ แป๊ว
ยังไงพี่หมาเขาใจดีเห็นไหม เขาดมกลิ่นคือแบบเขาไม่ได้ชินกลิ่นไอพิวไงลูก เขาก็ดมกลิ่นแต่เขาใจดี เอาน้องท้ออะไร
โอ้ยสวย
<laughs>
นี่แค่พื้นก็สวยแล้ว
ชอบเหรอ เดี๋ยวพี่ไปกินน้ำมะพร้าวไปลุงบุญปอกน้ำมะพร้าวให้
ยังอ่ะไม่เอา
เอาไหมคะ ฝนก็มืดๆมาอีกแล้วอะทางนู้น ออกแรงออกแรงหน่อยคืนนี้จะได้นอนหลับ <laughs>
นางไม่หักใช่ไหม
เดี๋ยวกลับกรุงเทพไม่มีต้นกล้วยให้ตีนะ ต้องหาบอกแม่ไปซื้อต้นกล้วย <laughs> ซื้อต้นกล้วยหนูเล่นหน่อย
โอเค
เออ
โอ้โหโอ้โหแรงดี ตัวแค่นี้แรงดี
ยังไม่จบ <laughs> ปั่นจักรยานออกมาน้องทอด <laughs> สุดหล่อ เดี๋ยว นี่คืออะไรนะ
ฮะ นี่คือ
แมง
mango
อ่า
แล้วถ้าเกิดว่ามังคุดต้องเป็น
อ่า
mango seed
โอ้ accent
แล้ว
ดีมาก
ถ้าเกิดว่า เป็นสับปะรดก็ต้องบอกว่า
อืม
เป็นสับปะรดก็ต้องบอกว่า
<laughs> เอ
pineapple
อ แล้วถ้ากล้วยล่ะ
กล้วยเหรอกล้วย
จำได้เปล่ากล้วย
banana
โอ้โห ทำไมเก่งขนาดนี้
แล้วก็ แล้วเงาะก็ภาษาอังกฤษว่า rambutan
โอ้โห accent ดี ใครสอนมาเนี่ย
แล้วก็
สอนดี สอนดี
ให้ต่อมีอะไรคำถาม
มีอะไรอีก อ๋อ
อันนี้ก็คือลอกได้เลยใช่ไหม
ได้ค่ะ
อ๋อ เมื่อกี้พี่เพิ่งไปลอกมา ก่อนที่ชาจะบอกว่าลอกได้ไหม
เอ้ย ระวังน้ำมันหยด
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำมันนี่แหละ น้ำกล้วย
น้ำกล้วย
อืม
โอ้ อุ้ยเหมือนซื้อต้นใหม่ไปเลยอ่ะ
<laughs>
แบบโห
ต้นใหม่ เป็นต้นใหม่แล้ว
บางเนียนมาก
ใครอะ ใครอะ ข้างหลัง โอ้ย มากับหนุ่มด้วย <laughs> ตกใจ วันนี้มีแขกมาลูก มีแขกมา พี่เดินไป
โหจะหมดแล้วว่ะ
พี่กินอะไรคะ พี่กินอะไรคะ นี่กล้องอยู่นี่ ข้างบน มาองค์ปฐมนะคะ
กินไอติมมะนาวค่ะ
กินมะนาว
โหแต่ว่า
แล้วก็ได้โจ๊กนะคะ ชอบกินโจ๊ก
เขาทำให้ลูกใหญ่มากเลยพี่กินหมดไปเลยอะแล้วพี่ก็อยากได้อีกลูกนึงอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าฝนตก ก็จะไปกินที่บ้าน ไอพี่เดินเข้ามาใกล้ๆอีหน่อย ชิด ชิดในชิดในเพ่ <laughs> ในรถเมล์อ่ะ เขาจะชอบพูด ชิดในชิดใน ไปเดินตามพี่ทอดไป กลับบ้านนะคะ ไปกินโจ๊ก พี่ทอดก็ก๋วยเตี๋ยว ไปกินที่บ้าน ไป